สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดประวัติอิงฟ้า ประวัติอิงฟ้า จากหมอทำขวัญนาคสู่รองอันดับ1 Miss Grand International 2022 เปิดประวัติอิงฟ้าวราหะจากหมอทำขวัญนาคที่สวยที่สุดในประเทศไทย สู่รองอันดับ1 Miss Grand International 2022 ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับรอบตัดสิน Miss Grand International 2022 โดยอิงฟ้าวราหะตัวแทนสายสะพายของประเทศไทยคว้ารองอันดับ1 Miss Grand International 2022 ซึ่งอิงฟ้าถือว่าเป็นนางงามคนแรกของไทย ที่ได้เข้ารอบลึกที่สุดบนเวที Miss Grand แห่งนี้ทำให้แฟนนางงามทุกคนภูมิใจในตัวของอิงฟ้าเป็นอย่างมาก วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จัก อิงฟ้ารองอันดับ1 Miss Grand ว่าเธอนั้นเป็นใครมาจากไหน โดยอิงฟ้าวราหะเป็นสาวสวยมากความสามารถรอบตัว ทั้งความคิดทัศนคติรวมไปถึงลูกคอการร้องเพลงที่ไพเราะไม่ธรรมดา เพราะมีดีกรีเป็นหมอทำขวัญนาคที่สวยที่สุดในประเทศไทย ชื่อของเธอเริ่มกลายเป็นที่รู้จักตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่ง Miss Grand Thailand 2022 บวกกับเอกลักษณ์เฉพาะตัวและเป็นมิตรของอิงฟ้า ทำให้ใครก็ต่างตกหลุมรักจนมีด้อมเป็นของตัวเอง และแฮชแท็กอิงฟ้ามหาชน ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อยู่บ่อยครั้ง สำหรับประวัติอิงฟ้าวราหะเกิดวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พศ 2538 ชื่อเล่นมุก ส่วนสูง 170 เซนติเมตร ภูมิลำเนา จังหวัดอุทัยธานี อิงฟ้าเกิดมาในครอบครัวดนตรีอย่างแท้จริง โดยคุณพ่อประกอบอาชีพเป็นมือคีย์บอร์ด ขณะที่คุณแม่ประกอบอาชีพเป็นนักร้องลูกทุ่ง ทำให้เธอได้วิชาทางด้านร้องเพลงมาจากพ่อแม่ตั้งแต่เด็กๆ อิงฟ้าเป็นเด็กนักกิจกรรมตัวยง เคยแข่งขันขับเสภาร้อยแก้วร้อยกอง เป็นตัวแทนของโรงเรียนในการชิงรางวัลมาโดยตลอด บวกกับความสามารถในการร้องเพลงอยู่แล้ว เมื่อเรียนจบจึงมีครูทำขวัญนาคมาติดต่อ จนเธอได้เรียนเพิ่มเติม และสามารถทำหน้าที่เป็นหมอทำขวัญนาคได้ในที่สุด อิงฟ้าเป็นคนสู้ชีวิตมาก ทำมาแล้วหลายอาชีพไม่ว่าจะเป็นนักร้อง นางแบบ พนักงานบริษัท เป็นแม่ค้า และเป็นหมอทำขวัญนาคที่ได้รับฉายาว่าเป็นหมอทำขวัญนาคที่สวยที่สุดในประเทศไทย นอกจากนี้ยังเคยเข้าประกวด The Voice Thailand 2018 และโชว์ความสามารถในการแหล่รับขวัญนาคนั่นเอง ต่อมาปี 2563 อิงฟ้าได้สมัครเข้าร่วมประกวด Miss Grand สุพรรณบุรี 2020 แต่สุดท้ายได้มีการถอนตัวไป และในปี 2565 อิงฟ้าได้กลับมาสมัครเข้าร่วมประกวด Miss Grand กรุงเทพมหานคร 2022 และชนะการประกวด หลังจากได้รับตำแหน่ง Miss Grand กรุงเทพมหานคร 2022 อิงฟ้าได้เข้าร่วมประกวด Miss Grand Thailand 2022 และได้รับตำแหน่ง Miss Grand Thailand 2022 เป็น Miss Grand Thailand คนที่ 10 ของประเทศไทย และได้เป็นตัวแทนประเทศเข้าร่วมประกวด Miss Grand International 2022 ที่ประเทศอินโดนีเซีย ก่อนที่จะคว้ารางวัลรองอันดับ 1 Miss Grand International 2022 ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก tnews.co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ